เมื่อเวลา สิบห้า นาฬิกา วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม ที่ตลาดสดหนองเกตุน้อย เทศบาลตำบลหนองปลาไหล ได้จัดกิจกรรมรณรงค์ความปลอดภัยการซื้ออาหารภายในตลาดสด รณรงค์งดใช้โฟม โดยมีนางสาวสำรวมจิต ศรีเมือง ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม พร้อมเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ร่วมเดินรณรงค์ภายในตลาด เพื่อให้ความรู้ด้านความปลอดภัยในอาหาร รณรงค์งดใช้โฟมแก่ผู้ประกอบการด้านอาหาร และผู้ใช้บริการในตลาดสด พร้อมทั้งแจกคู่มือให้ความรู้แก่พ่อค้าแม่ค้าที่จำหน่ายอาหารอยู่ในพื้นที่ตลาดสดหนองเกตุน้อย สำหรับกิจกรรมดังกล่าว เทศบาลตำบลหนองปลาไหลได้จัดทำขึ้น ภายใต้โครงการคุ้มครองผู้บริโภคทางด้านอาหาร และส่งเสริมพัฒนาสถานประกอบกิจการด้านอาหาร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจ และตระหนักถึงปัญหาที่เกิดขึ้นจากพิษภัยของพลาสติก รวมทั้งโฟมที่ใช้เป็นภาชนะสำหรับใส่อาหาร และขอความร่วมมือลดการใช้ถุงพลาสติก ซึ่งทำได้ง่ายๆ โดยการใช้ถุงผ้าแทนในการไปซื้อของ เพื่อช่วยลดปัญหาขยะและสิ่งแวดล้อมในระยะยาว และทำให้โลกนี้น่าอยู่มากขึ้น การใช้โฟมเป็นภาชนะบรรจุอาหารสำเร็จรูปในปัจจุบัน ส่วนใหญ่ผู้จำหน่ายมักจะใส่อาหารที่มีความร้อนหรือไขมัน ซึ่งอาจส่งผลให้สารเคมีจากโฟมออกมาปนเปื้อนกับอาหารได้ โดยเฉพาะอาหารประเภทกึ่งสำเร็จรูป ที่ต้องนำเข้าไมโครเวฟ เพื่อทำการอุ่นให้ความร้อนแก่อาหารก่อนนำมารับประทาน จึงมีความเสี่ยงที่อาจจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพของผู้บริโภคได้ ซึ่งอาจทำให้ได้รับสารเคมีที่เป็นส่วนประกอบของโฟมเข้าสู่ร่างกาย และหากสะสมในปริมาณมาก อาจก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพได้ เนื่องจากการใช้โฟมพลาสติกมาบรรจุอาหารบางชนิดนั้น อาจจะทำให้เกิดปฏิกิริยาปลดปล่อยสารสไตรรีน ซึ่งเป็นสารที่อาจก่อให้เกิดมะเร็งในมนุษย์และสัตว์ หากร่างกายรับสารดังกล่าวอย่างต่อเนื่องเป็นเวลานาน และการใช้ภาชนะบรรจุอาหารที่ไม่ถูกวิธี ก็อาจจะส่งผลเสียเป็นอันตรายต่อสุขภาพในอนาคตได้ และหากทุกคนให้ความร่วมมืองดใช้ถุงพลาสติกและโฟมเป็นภาชนะใส่อาหาร ก็จะสามารถลดปริมาณขยะและลดความเสี่ยงที่จะได้รับสารที่อาจจะก่อให้เกิดมะเร็งได้อีกทางหนึ่งด้วย
อ่า มีอันไหนอีก โชว์อีกค่ะ
แอลกอฮอล์เจลนะคะตอนนี้ช่วงนี้เริ่มมีโควิดเข้ามานะคะ
อ่าเจลด้วย
ก็เริ่มที่จะดูแลตัวเองนะคะนะคะ ก็การเลือกใช้วัสดุภัณฑ์นะคะ ก็ทางท่านนายกเป็นห่วงนะคะ
อ่าขออนุญาตมองกล้องหน่อยนะคะ ขออนุญาตมองกล้องหน่อยค่ะ ตัวเองเข้าเลย ตัวเองเข้าชิดเลย ชิดเลย เออ อย่างนั้น ชิดเลย อ่า
โฟมค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวที่ล้างผักปลอดสารพิษ โฟมค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นวิธีการล้างผักปลอดสารพิษค่ะ
เอาวิดีโอครับ โอเค
ค่ะ แล้วก็การเลือกใช้วัสดุจากธรรมชาตินะคะ ก็ให้เจลแอลกอฮอล์ไว้ใช้นะคะ
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy.